หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สามที่วัดท่าพูดนะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็นพระ จุฬามณีนะครับพระเจดีย์จุฬามณีที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ ตามประวัติเนี่ยพระ พระเจดีย์จุฬามณี ที่วัดท่าพูดเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ คือมีในช่วงนะครับที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ได้ฝันเห็นพระจุฬามณีนะครับ ก็เลยได้ขายที่ดินจำนวนห้าสิบไร่นะครับ แล้วก็มาสร้างพระจุฬามณี ถวายไว้ที่วัดท่าพูดนะครับ เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้ มานมัสการนะครับ ตรงนี้ก็จะที่เสานี่ก็จะมีหงส์อยู่นะครับ บนยอดเสานะครับอยู่ อยู่สองเสานะครับ ก็จะมีรูปของ อันนี้ก็จะเป็นพระอินทร์ นะครับทรงช้างเอราวัณนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ตอนนี้ทางวัดท่าพูดก็มีการบูรณะ นะครับ เพื่อให้กลับมาสวยงามนะครับ เพราะว่า มันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับ การบูรณะครั้งนี้นะคาดว่าน่าจะเป็นครั้งที่สองนะครับ น่าจะมีการบูรณะมาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ นั่นก็คือเป็นการบูรณะทาสีใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นพระมาลัยนะครับ ที่เคยไปถวายสักการะ พระจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ
ครับพอเราได้ดูเรื่อง เอ่อ พระจุฬามณีเจดีย์นะครับของวัดท่าพูดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ ความเชื่อแล้วก็ประวัตินะครับความเชื่อของพุทธศาสนิกชนเกี่ยวกับพระจุฬามณีเจดีย์นะครับ พระจุฬา มณีเจดีย์นะครับ คือมันมีความสำคัญเพราะเป็นสถานที่ที่กราบไหว้แห่งทวยเทพพยดาทั้งปวงที่มีจิตศรัทธาอุตสาหะอยู่ในกองการกุศลนะครับ แม้กระทั่งเทพเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในสวรรค์ชั้นเบื้องบนก็ยังมีการลงมาสักการะ บูชานะครับ พระจุฬามณีเจดีย์เนี่ยนะครับเป็นพระเจดีย์ที่บรรจุพระ จุฬาโมลีนะครับ หรือมวยผมของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในดาวดึงส์ นะครับในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนนะครับ ตำนาน อัฏฐา เล่าว่าเมื่อพระโพธิสัตว์เสด็จออกบรรพชาเสด็จข้ามแม่น้ำมโนมาแล้วจะอธิษฐานเพศบรรพชิตทรงตัดมวยพระเกศาขว้างไปในอากาศ พระอินทร์นำพระอบนะครับพระอบแก้วมารองรับเอาไว้ นะครับแล้วก็นำไปประดิษฐานในพระเจดีย์จุฬามณีนะครับ ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วเนี่ย ในขณะที่แจกพระบรมสารีริกธาตุนะครับพระอินทร์ได้ มานำเอาพระ เขี้ยวแก้วนะครับข้างขวา ที่ทนพราหมณ์ซ่อนไว้ใน ผ้าโพกศีรษะใส่พบทองแล้วก็นำไปบรรจุไว้ใน จุฬามณีเจดีย์นะครับ ความเชื่อทั่วไปก็คือเมื่อคนเราเนี่ยได้ สิ้นชีวิตไปแล้ว ก็จะได้ไป คนได้ขึ้นไปสวรรค์ก็ต้องเข้ามาเคารพเจดีย์นี้ทุกครั้ง เป็นพระธาตุ ประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีจอนะครับตามความเชื่อของชาวล้านนาอันนี้เป็นความเชื่อของชาวล้านนานะครับ ตามความเชื่อก็คือพระ จุฬามณีเจดีย์เนี่ยนะครับก็จะประดิษฐานอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ ทุกวันพระสิบห้าค่ำเหล่าเทพบุตรเทพธิดาจากสวรรค์ทุกชั้นฟ้า ก็จะหยุดภารกิจหยุดการเล่นชั่วคราวแล้วก็นำดอกไม้มาบูชา พระเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ในองค์พระเจดีย์เนี่ยมีพระเกศาโมลีของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระทันตธาตุเบื้องขวาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าทวยเทพเนี่ยก็จะถือว่า ก็ถือว่าเหมือนเป็นการนอบน้อมนะครับต่อ พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้พระองค์ทรงดับขันธปรินิพพานไปแล้วไปนานแล้วก็ตามนะครับ มีความเชื่อกันว่าพระเจดีย์เนี่ยประดิษฐานอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งเป็นชั้นที่สองนะครับ องค์พระเจดีย์เนี่ยทำด้วยแก้วอินทนิลนะครับส่วนบนทำด้วยทองคำแล้วก็ประดับด้วยแก้วเจ็ดประการนะครับ เอ็นเป็นอันเป็นสตพิ รัตนะนะครับ สมสมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าผู้เป็นใหญ่พระอินทร์นะครับ ทรงสร้างขึ้นไว้นะครับ ในวันพระแปดค่ำ และสิบห้าค่ำเหล่าเทพธิดา ในเทวโลกเบื้องบนทั้งหลายซึ่งมี พระศรีอริยเมตไตรนะครับพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลนะครับก็จะเสด็จลงมาถวายนมัสการพระจุฬามณีเจดีย์อยู่มิขาดนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับแม้แต่ พระมาละอ่า พระมาลัยนะครับ พระมาลัยก็เคยเสด็จ ไปถวายสักการะนะครับ คือในครั้งนั้นเนี่ยพระมาลัยได้รับถวายดอกบัวจากชายยากจนนะครับ แล้วนำไปบูชาพระจุฬามณีณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ แล้วก็เมื่อพระมาลัยเสด็จกลับลงมายังมนุษยโลกนะครับ ก็ได้นำมาบอกกล่าวเล่าแก่ชาวชมพูทวีปหรือพุทธศาสนิกชนนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้กระทำความดีแล้วก็หลีกเลี่ยงความชั่วครับ อันนี้มันก็เป็นผลของอานิสงส์นะครับ ก็เชื่อกันว่าจะได้พบกับพระศรีอริยะเมตไตรในภพหน้านะครับ อันนี้เป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องของ พระจุฬามณีเจดีย์นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องราวย่อๆนะครับ จริงๆแล้วถ้ารายละเอียด ในเชิงลึกก็จะต้องมีเล่าถึงในช่วงของ เจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จออกมาผนวดบรรพชานะครับ ออกมาผนวด ซึ่งเราคงจะไม่เล่าละเอียดลึกไปถึงขนาดนั้นนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ คลิปเยี่ยมนมัสการเยี่ยมชมพระจุฬามณีเจดีย์ที่วัดท่าพูดนะครับ ของทางช่อง Usuper.channels ของเราก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเบื้องลึกๆเนี่ยสามารถค้นคว้าหาอ่านได้ นะครับ แต่ว่าเราก็จะเล่าให้ทุกท่านเนี่ยได้พอทราบถึงเกี่ยวกับประวัติของพระจุฬามณีนะครับ คร่าวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ